ในโลกใบนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เอ
ก็ต้องเฮ็ดชุดเพชรมันแพงไป
้ย มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดือกากวงให้มันออกมาเป็นคำ
ใส่เป็นชุดธรรมดาชุดเพชร
ก็ต้องกักก็ต้องกัก
ติวเข้มพญาใหญ่
เพราะเขาเป็นยางกีตาร์หนักครับเอาว่ามา
และอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดอกาปวง
เวลาโยกอย่าเด็กๆทุกคนเหมือนกันลูกเวลาโยกว่ามัน
นี่ยังไงสิก็ต้องเพชรหลาย
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
ว่ามันเดมือบีสิ
แบบนี้เลยสวยดีทีละ
เอาแต่ตัวนี้ก็ได้
ขายืนในมันหมันเนี่ย
เธอเอาแค่นี้ก็ได้นี่เอาแต่ตัว
ยืนในมันหมันให้มันไปเวลาย่างไก่ย่าง
ทีละแล้วขาย
แล้วใส่น้ำเขาอะไรแบบ
เชือก ไปให้มัน
หมายถึงว่าเอาแต่ตัวนี้
ขามันก็อยู่ประมาณเท่านี้แต่เด็กกันไปกันมา
แล้วก็เอากากเอาอย่างนี้ก็ได้
ขาน่ะ
กากเอากะใส่แต่ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็
อย่ายางลอกแรกลอกแรกเข้าไปนั่น
แค่นั้นละ
เราอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน
มาแบบว่าธรรมชาติ
มีหลายแนวปะปนอยู่โลลือกากวง
เอา
ใส่
<laughs> เริ่มจะเบียดบังแล้ว
เอาแค่ช่วง
เอาแต่สี่ก็ต้องตัดชุดเพชรใหม่นั่น ราคาสำคัญ
แพงจ้ะบ่
นี่ยังสี่ก็ได้นี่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 ไปเอาสี
เราอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่
นี่ยังสี่ไง
มีคนของดีนะ
ดอกเมืองคน
แมน
และอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน
บ่แพงซ้ำนี่ บ่กี่พันเอง2-3 พันก็ได้ใส่หรอก
มีหลายแนวปะปนอยู่เลย
ช่วยใส่หนาจะพอ
โอ้จะตื่นมาเลย
ช่วยใส่ไม่เด้อ
มีหลายแนวปะปน
ยูโรยูโรยูโร
อยู่โลเด้อกากวง
รถโทรศัพท์
มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดอกากวง
ยายมันเยอะนะลูกยายมันเยอะเฮ้ยแต่ยายว่าไหม มีหลายแนวปะปนอยู่โลเด้อกากวง ยายว่ามันเป็นย้อนย้อนเสียงย้อนย้อนไหม
กูมันจ้ะ
มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดอกากวง
มันยังเป็นย้อนอยู่เห็นป่ะมันยังเป็นจังหวะย้อนย้อนอยู่มีหลายแนวปะปน
บอกไปคำยาว
มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดอกากวง
ไปแดนเซอร์สอบยังบ่าย 2
ว่าเดี๋ยวผู้ใดอะไรไปกูมัน
คือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอก
คือแบ่งกันเป็นช่วง
ผู้หนึ่งคนขึ้นรถ
คือแบ่งกันเป็นช่วง คือแบ่งกันแบ่งมันเป็นแบ่งออกจากช่วงไหมแล้วคือแบ่งกันเป็นช่วง
และคือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอกคือว่า
มีอันนี้หน่อยๆ
คือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดนเอ้ยดอกคือว่า
หลายเลย
แต่งสี่ก็ได้
จ้าเอาสิล่ะ
และคือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอกคือว่า
เพชรก็ได้ใส่
เท่าพระราชยังสามาอาศัยอยู่กับ
เขาพระราช เขาพระราชยังสา
และคือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอกคือว่า เขาพระราชยังสามาอาศัยอยู่กับสมุทรน้ำดอกทางคน
มาอาศัยอยู่กับสมุทรน้ำดอกห่างคน ห่างคน
มาใส่อยู่กำสมุทรน้ำดอกห่างคน
เออ มหาสมุทร
มหาสมุทรในล้นคนบ่ทองดอกไม้เล
เออ เออให้มันขาดขาดเป็นระยะได้ไหมนะ
ย
มหาสมุทรไงล้นคนบ่ทองดอกไม้เลย
บอกว่า
เออ มีคนลง
พระราชเป็นจอมยักษ์อยู่ทางเมืองพี
มันจะแปลได้ เออ
มีคนมาลงเขาจับมันกิน
มีคนมาหลงเขามีคนมาหลงเขา
แซ่บ มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บ
จับมันกินจับมันกิน
มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อย
เออแบ่งช่วงนิดนึงว่าทีนี้
แซ่บอร่อย
มีคนมาหลงเขาจับมันกิน แซ่บอร่อย เออมันเป็นสองคำนะลูก
มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อย
เออ
พวกหมูสัตว์โตหน่อยน้อย
ติดยังหน่อยหน่อยไหม มีพวกสัตว์ตัวน้อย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 
มีหมู
มันจะเป็นสัญญาเขาไม่รู้ไหมมีพวกสัตว์ตัวมีพวกสัตว์เออ
พวกคนสัตว์
แมน
พวกคนสัตว์โตหน่อยน้อย
อย่าบันหน่อยหน่อยไหมอย่าบันหน่อยหน่อยไหม
น้อยน้อย
เออมีคนสัตว์ตัวน้อยน้อย
พวกคนสัตว์โตหน่อยน้อย
อย่าบันหน่อยหน่อยมันยังติดสำเนียงมันยังติดสำเนียงหน่อยหน่อยอยู่ไหมอย่าบันหน่อยหน่อยไหม ไอ้มันน้อยเป็นน้อยไหมลูกอย่าบันหน่อยหน่อยไหม
ตัวน้อยน้อย
พวกคนสัตว์โตหน่อยน้อย
เออ
มันหวานจอย
ม
แม่นั
น มีคนสัตว์ตัวน้อยน้อยมันหวานจอย
พวกคนสัตว์โตหน่อย น้อย
มันหวานจอย
มันหวานจอย แม่นอีหลี ว่าดีน้อง โอ้ยนั่นละนา
เออ คันได้ก็ให้พานคันว่าได้เอาอยู่นี่เอาไหมวะเนี่ย วิธีเดินเหมือนกันลูกวิธีเดินเหมือนกันนะทุกคนเนอะ
อ๋อเป็นธุระ
หามยางไปไหนยางเดินทกหันเด้
แน่
หามยางไปไหน
เอา
คือคันสมมติว่ามันพื้นที่อยู่สักนี่เอายากมันบ่พระราชยักษ์ไทยเคยเป็นใหญ่ในโลกา
บ่มีอันนี้เด้ บ่แล้วสิไป เอารถไปอันนั้นเด้ไปล้างรถเขาถ่ายรูปออกไป
ย้อนกลับขึ้นมาคือเก่าไหมลูกอย่าไปที่อีกเข้าใจไหม
บ่
เออมันนั่นอยู่แล้ว สมมติว่าช่องนี้น่ะเนี่ยก้าวไปตามบอกว่าเนี่ย พระนราชยักษ์ไข่เคยเป็นใหญ่ในโลกา ย้อนกลับขึ้นมาคือเก่าคันจะไปขาไม่กับไปกลับมานี่คือเก่าไหมลูก
ว่าจะของเป็นยักษ์พระเอก
เออ
พระเอกโดยตรงถึงว่าเป็นยักษ์กับพระเอกโดยตรง แต่ว่าหน้าพระเอก
ละอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน มีหลายแนวปะปนอยู่โลเดอกาพวง คือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอกคือว่า
เออ
เขาพระราชยักษา มาอาศัยอยู่กำสมุทรน้ำดอกหางคน
เออ สมุดน้ำสมุดน้ำดอก
สมุทรน้ำดอกหางคน
เออ
มหาสมุทรใหญ่ล้นคนบ่ทองดอกมาเห็น
คนบ่ทองดอกไม้คนบ่ทองดอกไม้เอาเรียนเลยเรียนเต็มๆเลย
มหาสมุทรใหญ่ล้นคนบ่ทองดอกไม้เห็น
บ่ทองดอกไม้ เออ
พระราชเป็นจอมยักษ์อยู่ทางดอกเมืองพิน
เออ
เต็มให้มันเต็ม
ที่ ที่ เออ
มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร่
มีคนมาหลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อยกินแซ่บอร่อย
อย มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร
หันใจนิ่ดนึง
อย
ให้มันหายไปจับมันกินให้มันหาย
มีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อย
มากี่โมง
พวกหมูสัตว์ตัวน้อยน้อยมันหวานจอย
มันหวานมันหวานจอย
มันหวานจอย
เออคือจังจู ที่หวาน หินคือกัน
มันหวานจอย
เออ
แม่นอีว่าดีน้อย
เออ
โอ้ย นั่นละนะ
ก็ได้ได้แหละได้พ่อแม่คู่ได้ได้เนาะเออ
ไอ้
วิธียืนเหมือนกันลูกยืนให้มันยืนให้มัน
คัน
smart
เพิ่มสินขึ้นกับล่ำให้มันเต็มหมากเต็มหน่วย
มัน เป็นอย่างพอยังผ้าเหรียญผ้าแลนเพราะว่า
ผ่านเลย
มันจะแก้เขินจากของ ถึงหลงเขากับเรียนกับแนวอื่นได้
คันล่ำยืนอยู่ซื่อบ่
คันยืนซื่อๆนี่หลง
ออกศีลบ่งามเด้ลูก
บ่งามแล้วก็เวลาหลงก่อนหลงไปเลยเด้
อีหลี เขาว่าล่ำก็ยืนล่ำซื่อๆเขาก็ว่าคันเฮาออกศีลออกเสียงมันสิงามของมันเอง
แม่ แล้วการออกว่ามันออกมือสิเลยลูก ออกวาดไปวาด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 ไปน้ำมือเจ้าของงาม
เออ คือให้เจ้าของงาม ย่ามล่ำอยู่แต่เจ้าของผู้เดียวสร้างซ้อมอยู่เจ้าของผู้เดียว
นี่ดิ
บ่ต้องยืนอยู่ซื่อเด้อ
หันหน้าไปทางนี้
มันสิงาม ไผก็ตามแม่สิบอก
เออ
มันสิงาม
ทำไมเราถึงทำห้องกระจกมาให้เพราะว่าเราให้ทุกคน
บัดนี้คันเฮาในเฮาอ้าปากล่ำเฮาออกตีนออกมือพร้อมมันสิชินในเจ้าของ
รับใช้กระจก เข้าใจปะกระจกเห็นไหมเพื่ออย่างนี้
หมูโตก็เฮ็ดดีเจ้าของนั่นละอันที่ผู้แม่บอกนี่คือให้เจ้าของดี
นั่นละ เหมือนกัน พระนราชยักษ์ไห้เคยเป็นไงในโลกา ให้ยอดอยู่แค่นี้ยับไปทางอื่น ตัดอยู่แค่นี้นี่ไปได้ เอาไหม
เห็นบ่ลิเกเขาอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
อกตีนออกมือลิเกเขาเฮ็ดงาม
และอยู่ในโลกหน่วยนี้บ่มีแต่ดอกหนึ่งคน มีหลายแนวป่าปนอยู่โลเดอกากวง
เห็นเจ้าของบ่บัดนี้
คือแบ่งกันเป็นช่วงดินแดน ดอกคือว่า เขาพระ ยักษา มาใส่อยู่กำสมุทรน้ำดอกอ่างคน มหาสมุทรใหญ่ล้นคนบ่ทองดอกไม้เห็น พาลาดเป็นจอมยักษ์อยู่ทางดอกเมืองพี มีคนมาลงเขาจับมันกิน
มีคนมาหลงเขา มีคนมาหลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อย
แล้วมีคนมาลงเขาจับมันกินแซ่บอร่อย
บ่แม่นครับแซ่บอร่อยซื่อ
แซ่บอร่อย
พวก
พวกหมูสัตว์
พวกคน
พวก
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
มัน
บ่ายโมงเจอกันมันๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าดี